ของ สมาคมมวยโลก WBA รุ่น 105 ปอนด์นะครับ ระหว่างน็อกเอาท์ CP เฟรชมาร์ทนักชกจากสุรินทร์กับคาร์ลอสบุยทราโกผู้ท้าชิงจากนิคารากัว
ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับนับเป็นศึกกำปั้นโลกครั้งประวัติศาสตร์นะครับระหว่างไทยกับนิคารากัวนะครับเป็นครั้งที่7นะครับ หลังจากก่อนหน้านี้ปะทะกันมาแล้ว6ครั้งครับเราชนะแค่2นะครับแพ้ไป4นี่เป็นครั้งที่7ที่มีความสำคัญอย่างยิ่งนะครับ น็อกเอาท์ CP เฟชมานะครับหรือในชื่อชกมวยไทยครับนิวลูกรักประกรณ์พรสุรินทร์เจ้าของผลงานชก8ครั้งชนะรวดนะครับเป็นการน็อก5ครั้งนะครับคิดเป็น 62.5% ส่วนคู่ชิงแชมป์โลกอันดับ6นะครับจากนิคารากัวนะครับ คาร์ลอส ซัลวาดอร์บุยทราโกครับอายุ 22 ปีนะครับอ่อนกว่า 2 ปี นักชกจากเมืองมานากัวครับนิคารากัว
การชิงแชมป์ รุ่นมินิมัมเวท ของสมาคมมวยโลก WBA น้ำหนัก 105 ปอนด์นะครับแฟนมวยหนาตาทีเดียวครับที่ สนามไอโมบายสเตเดียมจังหวัดบุรีรัมย์ ขอบคุณบริษัทไทยเสงยนต์การเกษตรจำกัดรถเกี่ยวนวดข้าวไทยเสงยนต์การเกษตร บริษัทบุญส่งโอสถเด็กนายพานทองจำกัดน้ำมันตรามาวิน บริษัทไทยนครพัฒนาจำกัดผู้ผลิตโฟมล้างหน้าครีมโนบุขอบคุณนายห้างวินัยวีระผู้ชงผู้ให้การสนับสนุนนักชกไทยมาโดยตลอด
เข้มข้น
ขอบคุณตำรวจทางหลวงครับยกที่4
เข้มข้นแล้วก็ดูเดือดขึ้นเรื่อยๆนะครับเมื่อเราเปิดเกมบุกมากขึ้นบุยตาโก้ก็ปักหลักสาวมาทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ หลายคนก็คงจะสงสัยและถามว่าทำไมน็อกเอาท์ต้องไว้หนวด น้องบอล
ครับ
เขาบอกว่าเหมือนแมนนี่ปาเกียวนะครับมีคนทักว่าเหมือนแมนนี่ปาเกียวก็เลยไว้หนวดมาเลยนะครับแม่วันนี้ครับขอได้สักส่วนหนึ่งของแมนนี่ปาเกียวเราก็จะเป็นแชมป์โลกครับ1-2
ครับ
เริ่ม
ตามสวย
ดีขึ้นนะครับ
ดีครับ
น้ำหนักดีขึ้น สะอึกแล้วครับบูทาโก้
ยังไม่เร่งนะครับไม่เร่งครับ ขยับพอได้จังหวะแล้วค่อยมาเป็นชุดๆแหมหน้ายิ่งดูยิ่งเหมือนนะครับแมนนี่ปาเกียว
ฉายแววครับ อย่างนี้เรียกว่าฉายแววแชมป์โลก
ขอให้ชกแบบในหลายๆยกที่ผ่านมาครับเชื่อเหลือเกินว่าตอนนี้แฟนๆครับช่วยกันลุ้นช่วยกันเชียร์อยู่ เจ้า น็อกเอาท์หรือว่านิวลูกรัก จะเป็นอีกหนึ่งครับที่บันทึกสู่ทำเนียบแชมป์โลกเมืองไทยได้หรือเปล่าครับตอนนี้
หุกซ้ายเขาต่อยได้ดีนะครับ
ระวังฮุกซ้ายนะครับแล้วก็ขวาตรงนะครับเป็นหมัดอันตรายของบุชาโก้ น็อกเอาท์นั้นจะเห็นว่ามีทั้งรุกทั้งรับนะครับใจบะขยับเดินนั้นจะค่อยๆต้อนครับเข้ามุมอับนะครับ แหมดูเอาโดนสวนมาเหมือนกันแหมโยกครับอ้าวครับดูเหมือนว่าแหมเริ่มจะเข้าเกมของเราแล้วนะครับ
ก้ม หลบสะทัน กรรมการวันนี้ทำงานง่ายนะครับจากฟิลิปปินส์
เทรนเนอร์ชัดชัยบอกว่าชี้ไปที่สมองนะครับบอกว่าใช้สมองเยอะๆด้วยนะครับชกมวยอย่าใช้แต่กำลังอย่างเดียวจังหวะไม่เอาแล้วครับตอนนี้ต้องใช้กำลังแล้วครับ
ก็เป็นการใช้ ช่วงจังหวะที่เหมาะสมครับ ถอยล่นไปแล้วนะครับบูทาโก
แต่ว่ากลุ่มบามไม่ได้นะครับเขาก็อันตรายเหมือนกันครับประเภทซ้ายหนักขวาแรงเช่นกันเพราะฉะนั้น เรียกว่าจังหวะเข้าทำนี่ต้องอย่าลืมครับอย่าลืมการป้องกันตัวไว้ด้วยครับน็อกเอาท์
ซ้ายขวานั้นยังทัดไปที่ใบหน้าอยู่นะครับ ลดการไม่ได้นะครับจังหวะทำได้แล้วยกขึ้นมาป้องกันทันทีครับมาเป็นชุดเอาแล้วครับเริ่มมีเอียงมีเซ อ้าวต้องระวังครับแม่ พยานอันตรายอยู่นะครับ
ยกนี้เรา ต่อยได้เยอะต่อยได้มากขึ้น นี่ครับ1-2 1-2 ไปเรื่อยๆ ต่อลงมาฮุกซ้ายนะครับ หมดยก4สนามไอโมบายแห่งนี้ทีเดียวครับ ต่อไปนี้ครึ่งทางแล้วนะครับขึ้นยกที่6ขอบคุณ บริษัทเจียไตจำกัดปุ๋ยตรากระต่าย AJ DVD Home Theater และเครื่องเล่นคาราโอเกะ AJ Set Top Box กล่องรับสัญญาณดิจิตอลทีวีเครื่องดื่มเกลือแร่ซินเนจี้เครื่องดื่มเกลือแร่รอยัลดีคุณพิชัยกิติที่กรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัด ครึ่งทางมาแล้ว
ยกที่6นะครับ ดีขึ้นเรื่อยๆนะครับนับจากยก3 4 5ครับ หาจังหวะเข้าทำ เดินเร็วครับดูครับจะเห็นว่าฉัตรชัยนั้นบอกให้แขนสองข้างนั้นต้องยกทัดตลอดเลยนะครับอย่าต่ำครับอย่าต่ำครับเพราะว่าฮุกซ้ายเขายังแรงอยู่นี่ครับเขาจะมาเป็นชุดแบบนี้ ได้แล้วก็ ยังไม่เร่งนะครับต้องดูจังหวะคู่ต่อสู้ด้วย นี่ครับบล็อกใช้การบล็อกครับ บล็อกแล้วแหมลูกนี้เฉียดไปนิดนึง
เย็บซ้ายเขาเริ่มทำงานแล้วนะครับพอมาถึงยกที่6บุยทาโก้เริ่มกระแทกเย็บซ้าย นี่ครับ
มีเสียงตะโกนว่าท้องท้องท้องครับแหมอาจจะเห็นจุดอ่อนนะครับคู่ต่อสู้ว่าลำตัวนั้นบางครับ แต่ว่าการจะเข้าไปต่อยลำตัวได้นี่ต้องระวังครับเพราะว่าซ้ายเขายังแรงขวาดูครับเขาเงื้ออยู่ บุยทาโก้ประสบการณ์ก็ไม่ธรรมดานะครับไร้พ่ายเหมือนกันครับไปชกมาที่อเมริกาเม็กซิโกฟิลิปปินส์ไม่แพ้ใครเช่นกันครับ
ตอนนี้ครับแฟนๆครับแฟนๆหวังจะเห็นนักชกของเราครับแหมได้นับได้น็อกครับแหมตอนนี้เสียงเชียร์กระหึ่มเลยที่ iMobile Stadium โอ้น็อกเอาท์น็อกเอาท์ติดเข้าไปติดเข้าไป
speed ดีนะครับยกนี้ เร็วแต่ว่ามีจังหวะสวน เขาสวนด้วยซ้ายครับ เย็บเหมือนยันเอาไว้ไม่ให้เข้าใกล้
สืบเท้าเร็วขึ้นนะครับเพิ่ม speed เพิ่มความเร็ว กดดันคู่ต่อสู้พร้อมกับเสียงเชียร์ แม่เจอเสียงเชียร์แบบนี้ก็ทำให้ฝ่อไปเหมือนกันครับบุยทราโก้หน้าตาตอนนี้หมัดเริ่มจะเบาครับเริ่มจะเบาไปแล้วครับ แต่ยิ่งชกยิ่งมั่นใจครับน็อกเอาท์อัปเปอร์คัตขวาแต่ว่าเราก็โดนซ้ายไปบริเวณที่ตาขวาเหมือนกันนะครับมีรอยบวมแดงเลือดซิบๆเหมือนกันครับ
โอ้ ที่เหนือโหนกแก้มขึ้นไปนะครับ ก็จะเป็นผลจากการ
นี่ครับ
บูทาโก้นั้นต่อยซ้ายแย็บกระแทกนั่นแหละครับ
จังหวะเมื่อสักครู่นี้ชัดชัยบอกฮุกซ้ายครับ ชิมมี่เป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับ ยังประมาทไม่ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะดูว่าเหนือกว่าก็ตามนะครับ ปลายยก
การยืนระยะ 12 ยกก็ เป็นเรื่องสำคัญเหมือนกันครับ ผ่านครึ่งทางไปได้แยบถอยแยบถอยเนี่ยครับทำให้เรานั้นจังหวะบางจังหวะ ขาดไปและโดนสวนนะครับด้วยซ้ายและขวาแต่หมัด 1-2 ยังดีอยู่ครับนี่คือแฟนมวยส่วนหนึ่งที่ สนามไอโมบายบุรีรัมย์นะครับ ขอบคุณสินเชื่อธนาคารธนชาติ คุณมานพสุวรรณีประธานบริหารบริษัทแหลมทองการแพทย์จำกัดผู้ผลิตแชมพูมาโนดาแคร์เครื่องใช้ไฟฟ้าพรีเวล กระทิงแดงเอ็กซ์ตร้าและบริษัทอุตสาหกรรมท่อน้ำไทยจำกัด ผู้ผลิตและจำหน่ายท่อ PVC ท่อน้ำไทย ขอบคุณตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ครับที่อำนวยความสะดวกให้ทีมถ่ายทอดช่องเจ็ดสี
เร็วขึ้นครับเร็วขึ้นเพิ่มความเร็วมากขึ้น ที่มุมของน็อกเอาท์นั้นมีชัดชัยครับ หนึ่งธรณีเพชรยินดีครับอดีตแชมป์โลกส่วนที่มุมของบุยทราโก้ก็มีคุณพ่อของเขานะครับโมริโอบุยทราโก้นั้นเป็นเทรนเนอร์ด้วยนะครับแล้วก็มีเทรนเนอร์อามันโยโอบันโดครับซึ่งเป็นเทรนเนอร์ของโรมันกอนซาเลสแชมป์รุ่นฟลายเวทของสภามวยโลกโอ้โหถือว่าเทรนเนอร์ที่มุมของเขานั้นก็ไม่ธรรมดานะครับมีทั้งคุณพ่อและเทรนเนอร์ระดับโลกครับ
เรียกว่า ชุดใหญ่มาเลยนะครับบุยทาโก้ คืนยก7ครับ
เรียกว่าเป็นนักชกสำหรับบุยทาโก้นะครับเป็นนักชกในแผนสร้างของประเทศญี่ปุ่นด้วยครับอยู่ในทีมสร้างของไทเก้นถือว่ามาแบบมีฟอร์มแล้วครับเพราะฉะนั้นวันนี้ครับน็อกเอาท์มาต้องเอาให้อยู่ครับ
เรียกว่าไม่อยากได้ยินกรรมการทั้ง3ท่านนะครับคะแนนนะครับเพราะต้องลุ้นกันต่อเพราะข่าวว่าผู้จัดการของบุยทาโก้ก็แม่มีความสนิทสนมกับทางเมนโดซ่าพอสมควรครับเฮซุสเมนโดซ่าประธานสมาคมมวยโลกคนใหม่นะครับ
นี่ครับทีมงานของบุยทาโก้
แม่ผู้จัดการเมื่อสักครู่นี้นะครับขว้างครับขว้างกองเชียร์ครับบังครับ ไม่ว่ากันครับไม่ว่ากันครับจังหวะนี้มันเครียดครับเราก็เชียร์เขาก็ลุ้น
บุยทาโก้เริ่มจะบวกด้วยขวาแล้วนะครับ เริ่มจะบวกขวาหนักๆ
เขารอบวกรอสวนอยู่นะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้มาเจ้าน็อกเอาท์มาผลงานดีผลงานดีน็อกเอาท์ขยับเบียดติดโอ้โหซ้ายคล่อมไปครับ
โอ้ตาขวาครับ
เอาแตกครับแตกครับ
ใต้ตาขวา
ตา
ตาซ้ายหางตาซ้ายด้วย
ซ้าย ขวาบวมซ้ายปริครับ
นี่จะ
โอ้นี่ครับพิษสองหมัดของเขานะครับบอกแล้วครับดูเหมือนว่าไม่มีอะไรครับแต่ว่าเขาต่อยได้คมนะครับ แม
บริเวณหางคิ้วซ้ายนะครับมีเลือดไหลลงมา
่
ในขณะที่เปลือกตาด้านขวา
นาย
ก็
แพทย์กิติพงศ์นะครับ
บวมเป่งมาเล็กน้อยครับแพทย์สนามขึ้นไปแล้วนะครับ
นายแพทย์
เท่าที่เราเห็นนั้นไม่น่าจะอันตรายแต่ว่าอยู่ใน วิจารณญาณของแพทย์สนามครับ
ครับ ก็
แผลใหญ่ไม่ใหญ่แล้วยังไม่เห็นนะครับ
เกิดสมมติในกรณีนะครับตามกฎของสมาคมมวยโลก WBA นะครับถ้าเกิดว่าเกิดบาดแผลแตกซึ่งเกิดจากอุบัติเหตุนะครับก็จะมีการรวมคะแนนนะครับในยกที่ผ่านมาหาคนชนะต่อไปครับตอนนี้ดูครับแพทย์สนามจะอนุญาตให้ชกต่อหรือไม่
ชกได้นะครับ ดูจากลักษณะของแพทย์หลังจากตรวจบาดแผลแล้ว พยักหน้ายอมรับว่าต่อยได้
แม่บางท่านบอกว่าถ้าหากว่าเรารู้ว่ามีคะแนนเหนือกว่านี่อาจจะยุติได้เพื่อรวมคะแนนนะแต่ไม่เป็นไรครับดูเกมการชกกันต่อนะครับเขาก็สร้างความบอบช้ำให้เราพอสมควรแต่ว่าโอ้โหจังหวะนี้แลกกันครับแม่ดูว่า กลับมาฮึดอีกครั้งหนึ่งนะครับ บุยทาโก้
ต้องระวังนะครับต้องระวังบาดแผลเปิดกว้าง โดยเฉพาะหางตาสั้นซ้าย ถ้าเปิดกว้างเลือดจะเข้าตาได้
เกมของเรากำลังลื่นๆครับมาพลาดครับโอ้โหหมดยกครับ
นี่แหละครับกล้องจับไปที่ บางจังหวะจะเห็นว่าตาขวาของน็อกเอาท์นั้นเริ่มจะปิดนะครับ ในขณะที่ตาซ้ายนั้นมีเลือดไหลลงมาขึ้นยก9แล้วครับ ขอบคุณบริษัท TPI โพลินชีวอินทรีย์จำกัดปุ๋ยออร์แกนิก TPI บริษัทขายยาเพียงภาคจำกัดบริษัทโกมิสโปรดักต์จำกัดบริษัทแสงไทยเมดิคอลจำกัดและตำรวจทางหลวงทุกพื้นที่ครับตั้งแต่กรุงเทพถึงบุรีรัมย์กลับพรุ่งนี้นะครับ
อันตรายครับมาบุยทาโก้ตอนนี้ชักจะหัวนำมาก่อนแล้วครับมาสูงกว่าอย่างนี้แต่ว่ามาแขนมาอยู่ใต้รักแร้เรานี่แสดงว่าเนี่ยแหละครับมาต้องบล็อกดีครับน็อกเอาท์ มาเขาเริ่มปอแปะเริ่มมีหัวนำมาแล้ว มาแต่ว่ายังอันตรายอยู่ครับบุยทาโก้
ต้องต่อยให้เหมือนช่วงประมาณยก2 3 4 5นะครับ ช่วงนั้นจะออกหมัดได้แม่น บุทาโก้เริ่มจะตั้งเกมติดขึ้นเราก็กลับมาเบียดอีกครั้งหนึ่งเอาแล้วครับต้นยกทำได้สวยครับ1 นาทีแรก
เสียงเชียร์จากแฟนๆนี่แหละครับ ที่จะ สร้างให้ น็อกเอาท์นั้นมีมานะไม่แต่ว่าสิ่งเป็นที่ผู้บรรยายเป็นห่วงก็คือ การมองเห็นของน็อกเอาท์โดยเฉพาะตาขวาครับ บางทีต้องคำนวณนะครับ ต้องคำนวณต่อยท้อง เป้าใหญ่ครับลุยเป้าใหญ่แล้ว
เน้นเป้าใหญ่ครับจังหวะเมื่อสักครู่นี้อ่อนลงไปเลยครับบูทาโก้เอาละครับเริ่มเห็นแล้วครับยกนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง น็อกเอาท์ เบียดกรรมการซิลเวสเตอร์อาเบนซ่าเบรกอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เทปที่พันนวมนะครับ
ครับ
ด้านซ้าย ของน็อกเอาท์นั้น หลุดออกมา ดูจากสายตาแฟนๆก็เป็นห่วงนะครับ
มากำลังนวดลำตัวคู่ชกอยู่ดีๆครับ
จังหวะนี้จิมมี่ก็เลยคัดเลือดซะเลยนะครับนี่เป็นคู่ซ้อมเทรนเนอร์ของเขาทรายกาแล็กซี่นะครับจิมมี่สิทธิ์ไฟแดง
อดีตแชมเปี้ยนมวยสากลของเวทีมวยราชดำเนินนะครับตอนนี้เป็นสามประสานทีมงานครับมีทั้ง
เกมเดิน
อู๊ดเพชรยินดีจิมมี่สิทธิ์ไฟแดงแล้วก็ฉัตรชัยสาสกุลมาลุยกันต่อ
เอา เน้นลำตัวแล้วครับตอนนี้เรียกว่าต้องเสี่ยงเป็นเสี่ยงกันแล้วนะครับ แม่
ลุยเป้าใหญ่ครับ
เน้นเป้าใหญ่เป้าใหญ่หน้าอย่าเปิดแม่อย่าลืมบล็อก นี่ครับ มาแล้วครับ ล็อกเอาอุ้ยเขายังแยบแรงอยู่ ฮุกซ้ายแม่จังหวะมันไม่ได้ครับมันขัดอยู่ ดึงแล้วทิ้งด้วยขวา
ใกล้ๆแล้วต่อยได้ดีครับแต่ก็เสียวตรงที่ว่าเขาบวกออกมา อย่างน้อยก็ได้ตัดกำลังของบุยทาโก้
มาตอนนี้ครับโอ้โหทำได้ดีขึ้นเรื่อยๆลำตัวลำตัวแฟนๆบอกลำตัวเห็นบ่อแล้วครับ มาเริ่มหายใจเฮือกใหญ่แล้วบุยทาโก้ น็อกเอาท์มาติดเข้าไป
พลังหมัดนะครับ พลังหมัดของน็อกเอาท์ ไม่เหมือนครึ่งแรก ไปทูล ผู้ให้การสนับสนุนและ ผู้บริหารระดับสูงของบริษัทเจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชน ขอบคุณคุณเนวินชิดชอบนะครับ ประธานบริหารบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิตคุณชิดชนกชิดชอบและ ท่านพลตำรวจตรีสุวรรณเอกโพ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
ยกสุดท้ายนะครับยกที่12ออกไปยกนี้น็อกเอาท์ไม่เดินเร็วเหมือนยกที่ผ่านๆมานะครับใช้การขยับใช้จังหวะมากขึ้น แม่ ไม่รู้ว่าจะ บอกเป็นในอะไรหรือเปล่านะครับ ไม่เดินขยับโยกชิงจังหวะกันครับต่อยไปปลายหมัดครับไม่เป็นไรครับ1 2 3แม่วืดซะล็อกเข้าข้อ
ดูว่าออกมาคุมจังหวะนะครับไม่บูมบามแล้ว มีความรอบคอบมี การระวังตัวมากขึ้นครับน็อกเอาท์
ตอนนี้ก็ต้องวัดกันแล้วครับเรื่องของกรรมการให้คะแนน3ท่านครับ เบียงบูคิมครับจากเกาหลีใต้ไทเกชิชิมาคาวะจากญี่ปุ่นและออสตาดิโอโรดิเกสจากปานามามีกรรมการสักขีพยานจากเกาหลีนะครับยังซุปชิม และที่บอกว่า ผู้จัดการของบุยทาโก้นั้นมีความสนิทสนมกับเฮซุสเมนโดซา สมาคมมวยโลกนั้นจะเป็นยังไงครับจะมีผลหรือเปล่าครับเรื่องของการให้คะแนนติดตามกันครับ
โอ้โห บวกหมัดนี้เสียวไส้พอสมควรครับ เราก็โดนด้วยนะครับ
ตอนนี้ครับท่านอดีตสสครับประกรณ์มุ่งเจริญพรครับยืนรอที่มุมแล้วครับยืนรอฉลองแล้วนายกสมาคมมวยของจังหวัดสุรินทร์นะครับวันนี้ควงคู่มากับสจ.ธัญพรมุ่งเจริญพรประธานสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัดของสุรินทร์ครับ
ครับ
พร้อมกับท่านประจักษ์แก้วกล้าหาญครับท่านประจักษ์แก้วกล้าหาญอดีตรัฐมนตรีหลายกระทรวงเลยทีเดียว
ส่วนหัวหน้าคณะก็ คุณวินิตตั้นจักรนะครับ นี่ลูกรักรู้ว่าน็อกเอาท์นั้นมาอยู่ตั้งแต่อยู่ชั้นป.1 นะครับตั้งแต่เด็กเลยครับ ตอนนี้จบปริญญาตรีแล้วนะครับ
ดูกองเชียร์
โอ้โหกองเชียร์น้องโบ๊ท
มีความมั่นใจพอสมควรนะครับ
เอาละครับก็ต้องรู้เขารู้เราครับถ้ารู้คะแนนด้วยยิ่งดีครับ เป็นเรื่องธรรมดานะครับ
จังหวะช่วงประกาศคะแนนอย่างเป็นทางการน่าจะสร้างความตื่นเต้นพอสมควรนะครับ
เอาละครับเราดึงครับให้คู่ต่อสู้ขยับเข้าหาบ้างเอาละครับผลักออก โชว์เก๋าครับ
ถ้าเป็นมวยไทยก็
ยิ้มครับ
เรียกว่าคุ้มแล้วครับเรียกว่าคุ้มแล้ว
ยิ้มนี่ถือว่าเก็บอาการด้วยนะครับโอ้โห
น็อกเอาท์
อย่ารับมากแม่มาเป็นชุดครับ ต้องต่อยเพื่อกดดันคู่ต่อสู้ด้วยนะครับอย่าให้เขาคลายใจนะครับ ปลายยกครับ10 วิ
เกมกำลังจะจบลงครับ ใครจะเป็นแชมป์มินิมัมเวทของสมาคมมวยโลก WBA แล้วพักสักครู่นะครับพักสักครู่เดี๋ยวลุ้นกันต่อ